คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงาน เพราะเบื่อหน่ายงานที่ไม่ชอบ และอดทนทำมานานแล้ว บางคนจะเปลี่ยนที่ทำงาน แต่บางคนจะออกไปเปิดกิจการของตนเอง ถึงแม้จะเสี่ยง แต่คุณก็เลือกทางเดินของตนเองได้ การเงิน วันนี้คุณจะสนุกสนานกับการเที่ยวเล่น ใช้เงินอย่างสนุกมือ มีเกณฑ์การใช้เงินในการเดินทางท่องเที่ยว แต่บางคนก็ต้องเสียเงินไปกับการเดินทางในเรื่องงาน อย่างไรก็ดี การทำงานใดๆในวันนี้จะสามารถทำเงินให้กับคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักไม่ราบรื่น มีเกณฑ์ถูกหักหลัง เจ็บช้ำใจ ถึงขั้นเลิกราหย่าร้าง ขอให้ค่อยๆพูดจากัน ทำความเข้าใจกัน ส่วนคนโสด วันนี้ไม่เหมาะกับการเริ่มคบหาใคร เพราะมีเกณฑ์ถูกหลอกสูง ระวังสุขภาพของคนที่คุณรักไว้ด้วยค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง